ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับผมจะมารีวิวเป็น สายลำโพงนะครับผมพร้อมใช้งานพร้อมสำเร็จนะครับ ตัวนี้นะครับมีอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับ หัวก็อย่างดีนะครับ นะครับพร้อมสำเร็จทั้งหัว ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะเป็นม้วนอยู่ประมาณนี้นะครับม้วนนี้นะครับอ่าห้าเมตรนะครับผมเป็น พร้อมใช้งานเลยนะครับนี่ครับ สำหรับอ่าสายลักหญ้านะครับสำหรับแบบว่าอ่าไม่ต้องยุ่งยากนะครับผมซื้อสำเร็จไปก็ใช้งานได้เลยนะครับเส้นละตัวนี้นะครับยาวห้าเมตรนะครับผมถุงละห้าเมตรนะครับ หรือต้องการยาวกว่านี้ก็มีนะครับก็มีนะครับตัวนี้นะครับเส้นอ่าสองร้อยห้าสิบนะครับคู่ห้าร้อยนะครับผมคู่ห้าร้อยนะครับท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับผมเก็บปลายทางได้นะครับท่านไหนสนใจเก็บปลายทางได้นะครับราคาถูกๆนะครับอ่า ม้วนนี้อ่าห้าเมตรนะครับอยู่ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับผมท่านไหนสนใจก็มาชมได้นะครับ สินค้าต่างๆกับที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับผมมือหนึ่งมือสองมีให้ท่านชมเยอะแยะนะครับผ่านปทุมธานีเส้นคลองหลวงก็แวะมาชมได้นะครับผมก่อนถึงคลองสามนะครับกับร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับผมจะมารีวิวเป็นตัวสายลำโพงนะครับมานำเสนอนะครับสำหรับ ท่านที่ต้องการแบบหัวสำเร็จนะครับตัวนี้ชุดละสองร้อยห้าสิบนะครับยาวห้าเมตรนะครับผมพร้อมสเปคอนทั้งสองหัวนะครับทั้งสองฝั่งนะครับราคา เส้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับคู่ห้าร้อยนะครับท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับสินค้าตัวนี้มีบริการเก็บปลายทางนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับโดยตรงได้เลยนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับมีจำนวนจำกัดนะครับท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับก็ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางร้านด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับสายลำโพงตัวนี้นะครับราคาแค่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมต่อเส้นนะครับยาวห้าเมตรนะครับอ่าทั้งสองฝั่งนะครับอ่าก็ฝากทุกท่านนะครับมาชมได้นะครับอ่าที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองก็ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับแล้วก็ท่านไหนสนใจสินค้าอื่นๆก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับขออภัยที่ไม่ได้เข้าไปตอบในคอมเมนต์นะครับในช่อง YouTube ก็โทรเข้ามาสายตรงได้เลยนะครับโทรสอบถามได้เลยได้เลยนะครับก็ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ